I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อดีตโค้ชสมัยเด็กเชื่อจูดเบลลิงแฮมจะย้ายโดยมองเรื่องของฟุตบอลเป็นหลักอดีตโค้ชระดับเยาวชนของจูดเบลลิงแฮมครับเชื่อว่าลูกศิษย์ของเขานั้นนะฮะจะเลือกย้ายทีมโดยไม่ได้มีเรื่องของเงินมาเป็นตัวผลักดันเบลลิงแฮมตกเป็นข่าวการย้ายออกจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ทำการข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกในศึกลาลิกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสตอนเขาย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมเขามีทางเลือกเยอะเลยเขาต้องตัดสินใจเยอะและการตัดสินใจของเขาก็เกี่ยวกับฟุตบอลล้วนๆไมค์ดอสอดีตโค้ชดาวเตะในวัย 19 ปีกล่าวตอนนี้ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอยู่ที่เยอรมนีต่อหรือตัดสินใจกลับอังกฤษหรือไปสโมสรไหนก็ตามการตัดสินใจนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลมันไม่ใช่การตัดสินใจที่มีเรื่องเงินเข้ามาเป็นตัวหลักและผลักดันมันไม่ใช่เรื่องของการอวดดีถ้านั่นเป็นวลีที่เหมาะสมที่จะใช้นะอะไรก็ตามที่เขาตัดสินใจมันจะถูกต้องและคิดคำนวณกันออกมาแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ดีเขาจะคิดเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียและเขาตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดกับก้าวย่างต่อไปในอาชีพของเขา เช็คออกมาปกป้องอลิชอนเบเกอร์หลังโดนอดีตแข้งหลายคนตั้งคำถามปีเตอร์เช็คนะครับอดีตนายประตูชื่อดังของเชลซีออกมากล่าวปกป้องอลิชอนเบเกอร์นายประตูลิเวอร์พูลที่ถูกวิจารณ์เรื่องการได้รับเลือกให้เป็นมือหนึ่งทีมชาติบราซิลอลิชอนเบเกอร์ถูกอดีตแข้งอย่างปีเตอร์เชไมเคิลและลุคลิกตั้งคำถามเรื่องการได้รับเลือกเป็นมือหนึ่งของทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์แทนที่จะเป็นเอลิชอนมอเรส ผมคิดว่ามันมาจากบุคลิกโดยธรรมชาติของเขาด้วยปีเตอร์เช็คกล่าวถึงอลิชอน เมื่อคุณเห็นเขามันมีความนิ่งมีความสงบผมได้เจอตอนที่วเชเชสนีนายประตูทีมโปแลนด์ย้ายไปสู่โรม่าเขาไปเจอกันที่นั่นและเขาก็เคยบอกว่าการที่เขามีประตูบราซิลคนนี้อยู่ที่มานั่งสำรองนั้นมันดีมากๆและทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่ได้นานมันเยี่ยมที่ได้เห็นสิ่งต่างๆเป็นไปอย่างถูกต้องและเขาเองก็มีความสำคัญต่อลิเวอร์พูลรวมถึงผลงานที่ดีในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้อีกด้วย พูดตรงๆเจมี่ กาลาเกอร์ชี้มีแข้งอังกฤษแค่3รายที่มีดีพอเป็นตัวจริงให้กับทัพทีมชาติฝรั่งเศส อดีตแนวรับทีมชาติอังกฤษเจมี่ กาลาเกอร์มองว่านักเตะสิงโตคำรามอังกฤษชุดนี้เพียงแค่3รายที่มีดีพอเป็นตัวจริงในทัพตะไก่เจมี่ กาลาเกอร์กลุ่มงานคนดังมองว่ามีนักเตะทีมชาติอังกฤษเพียงแค่3รายที่มีดีพอเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้ สิงโตคำรามอังกฤษมีโปรแกรมพบกับตะไก่ในรอบ8ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก 2002 ซึ่งอดีตแนวรับลิเวอร์พูลยอมรับว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นตัวต่อตัวของทีมกาเลโซเกตดูจะเป็นรองอยู่มากเลยทีเดียว เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าฝรั่งเศสมีนักเตะระดับสูงที่ผ่านคุ้นเคยกับการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติจะมีกันเลยก็กล่าวเมื่อลองเลือก 11 ตัวจริงนักเตะอังกฤษและฝรั่งเศสคุณจะรู้เลยว่าเดชองโชคดีแค่ไหนถึงแม้ว่านักเตะจะมีอาการบาดเจ็บหลายรายสำหรับผมมีเพียงคายวอลเกอร์จูดเบลลิงแฮมและแฮร์รี่เคนเท่านั้นที่อยู่ในทีมตัวจริงของทีมชาติฝรั่งเศสได้ การปฏิทิน 2023 ว่าปีของแรมซี่คัลวิ่น แรมซี่นะครับแบ็คหนุ่มของลิเวอร์พูลเนื้อตัวดูดีขึ้นมาระหว่างเข้าแคมป์ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเจ้าตัวลั่นวาจาว่าจะทวงช่วงเวลาที่หายไปตอนต้นซีซั่นกลับมาในศักราช 2023 ผู้เล่นในวัย 19 ปีนะครับจากเอเบอร์ดีนมาร่วมงานกับหงส์แดงเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่เพียงเพราะติดอาการเดี้ยงติดตัวมาจึงไม่มีโอกาสลงแข่งในช่วงแรก กระทั่งเดือนพฤศจิกายนแรมซี่ได้โอกาสเดบิวต์แก่ทีมในฐานะตัวสำรองในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมที่พบกับนาโปลีเสร็จสิ้นโปรแกรมฟื้นฟูลงตัวจริงในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 3 ที่พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้และถูกเรียกติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่หลายสิ่งหลายอย่างเป็นการบ่งบอกถึงสัญญาณบวกเมื่อมรสุมพัดผ่านไปจากนี้ความคาดหวังที่เจ้าตัวอยากจะเผชิญหน้า การซ้อม 2-3 วันแรกที่ดูไบเป็นไปอย่างไรบ้างว้าวมันดูดีเลยเอาจริงๆนะผมเดินทางมาถึงที่นี่ได้ก่อนแล้วเพื่อเริ่มฝึกซ้อมล่วงหน้าอากาศร้อนแต่นับเป็นผลดีคัลวิ่น แรมซี่เปิดปากผ่าน LFC TV ผมคิดว่าเวลา 12-13 วันที่ได้เคี่ยวกรำคงเป็นผลดีต่อพวกพ้องทุกคนเพื่อเรียกความฟิตหลังจากลีกพักการแข่งขันโดยเฉพาะตัวผมเองที่พลาดปรีซีซั่นไปส่วนตัวยกมันคือปรีซีซั่นด้วยซ้ำไปดังนั้นก็สนุกกับการทำงานและสภาพอากาศก็ดีตอนมาสู่ทีมใหม่ๆอาการบาดเจ็บมันกวนใจมากแค่ไหนมันทำให้หัวเสียมากเพราะตัวเองเพิ่งเซ็นสัญญากับทีมใหม่ผมอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมทำงานเริ่มซ้อมและลงแข่งกระทั่งทีมแพทย์พบว่ากระดูกที่หลังมีการเหยียดตึงจนหักร้าวซึ่งนั่นไม่ใช่ข่าวดีก็ต้องพลาดซ้อมไปนานกว่า 2-3 เดือนทำได้เพียงแค่รักษากล้ามเนื้อในยิมทุกๆวันอย่างเข้มข้นพยายามกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ณตอนนี้คืนซ้อมไหวแล้วก็สนุกไปกับมันหวังว่าจะได้ลงสนามแข่งขันบ้างวางเป้าหมายใน training camp อย่างไรบ้างด้วยความสัตย์จริงก็ไม่เชิงเสียทีเดียวก็เพียงพยายามเรียกศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาซ้อมให้หนักในทุกๆวันเพื่อสร้างความประทับใจมั่นคงสำคัญที่สุดซื้อใจผู้จัดการทีมมันยังมีเกมอุ่นเครื่องถึง2นัดพบกับลียงและเอซีมิลานดังนั้นหากสามารถรับโอกาสลงสนามเตะบ้างมันจะส่งผลดีต่อสภาพความฟิตและตัวเองก็คงพร้อมเขี่ยลูกครึ่งซีซั่นหลังพูดถึงการเดบิวต์กับลิเวอร์พูลเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับนาโปลีมันคือโมงยามอันน่าทึ่งคือสิ่งที่ผู้เล่นคนหนุ่มทุกคนอยากมีโอกาสการเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันคือระดับสูงสุดแล้วของสโมสรผมก็แค่โชคดีที่ประเดิมสนามแบบนั้นครอบครัวก็อยู่ในสนามเกมดังกล่าวด้วยมันจึงยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่ดังนั้นผมปลาบปลื้มต่อเรื่องที่เกิดขึ้นความตั้งใจต่อไปเรื่องเดบิวต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็หวังว่าผมจะทำมันในเวลานี้คือตั้งใจลำดับต่อไป ตัวเองก็แค่จำเป็นต้องซ้อมให้หนักขึ้นมินิแคมป์นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างก็หวังว่าจะได้ประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันเป็นอย่างไรบ้างกับการเจิมในนามทีมชาติสกอตแลนด์ผมปิติยินดีอย่างยิ่งเพราะตัวเองเติบโตที่สกอตแลนด์และได้โอกาสลงเล่นในระดับเยาวชน 2-3 เกมดังนั้นการถูกส่งลงสนามแล้วได้ลงเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมชาติคือหนึ่งฝันที่กลายเป็นจริงครอบครัวของผมท่านก็บินตามไปให้กำลังใจทุกที่เช่นเดียวกันแกไม่เคยพลาดเลยสักนัดแต่การถูกส่งแข่งขันตั้งแต่ครึ่งหลังเป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนเตรียมใจว่าคงได้ลงเล่นแค่10 นาทีสุดท้ายของเกมตอนนี้มันก็สนุกและหวังว่าจะมีโอกาสอื่นๆเพิ่มจากนี้อิทธิพลในการตามรอยเท้ารุ่นพี่สกอตแลนด์อย่างโรเบอร์สันล่ะแกช่างยอดเยี่ยมมากนะครับจริงๆคือแกมาจากสกอตแลนด์เหมือนกันแล้วนับจากผมมาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลพี่เขาก็คอยให้คำแนะนำปรึกษาคอยให้คำแนะนำเคล็ดลับทำอย่างไรจึงสามารถพัฒนาตัวเองผู้จัดการทีมที่นี่อยากให้ฟูลแบ็กเล่นแบบไหนผมก็พยายามป้อนข้อมูลทั้งหมดสู่ตัวผมให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ก็หวังว่าแกจะสามารถชี้เห็นจุดสำคัญกันต่อไปก็จะต้องจำให้ขึ้นใจแล้วปฏิบัติตามครับเพื่อดูว่าเราจะไปได้ดีแค่ไหนความพยายามเริ่มครึ่งซีซั่นหลังแบบฟิตสมบูรณ์แน่นอนที่สุดก็พยายามผ่านมินิแคมป์นี้จบลงแล้วเลยลงเตะเคาะสนิมกันบ้างเพื่อฟื้นความฟิตกลับมาซึ่งเมื่อเรากลับมาแข่งทางการอีกครั้งก็เป็นเรื่องการปล่อยของบนสนามแล้วล่ะก็หวังว่าตัวเองสามารถมีส่วนร่วมได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นคนที่10 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ